ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผม คลิปนี้มาอีกแล้วครับ Toyota ALTIS นะครับผม คันนี้มาด้วยสีขาวเลยครับ ได้สีขาวมาเลย คันนี้เป็น หนึ่งจุดหก นะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ครับ เป็นรุ่น G Good นะครับผม สีขาวสวยเลยนะครับ มาดูรอบคันกันเลยครับ อย่างที่ทุกๆคลิปบอกนะครับ ว่าเรื่องสีเราครับ เก็บงานขัดสีมาแล้วเรียบร้อยนะครับผม ด้านหน้าด้านข้างด้านท้ายนะครับ โลโก้อยู่ครบครับผม สีสันสวยงามนะครับ ขัดสีมาให้เรียบร้อยเลยนะครับผม ไม่มีริ้วรอยนะครับ ด้านในจะเป็น ทูโทนนะครับ หนึ่งจุดหก จะเป็น ทูโทน คันนี้จะได้มาเป็นเบาะหนังจากโรงงานเลยนะครับ เบาะหนังสีครีมนะครับ ตัดแผงประตูสีดำนะครับ หลังคาก็ยังสะอาดใสครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับ มาดูด้านหน้ากันครับ รุ่นนี้จะได้เป็น Push Start แล้วนะครับ ถ้าเทียบกับ เอ่อ หนึ่งจุดแปด อี เนี่ย จะเป็นภายในดำ แต่ว่ายังเป็นกุญแจไขสตาร์ทอยู่นะครับ ซึ่งราคาจะใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าในตลาดรถมือสองราคาจะใกล้เคียงกันนะครับ มีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ วิทยุก็เป็นแบบ เอฟ เอ็ม นะครับ ซี ดี ธรรมดานะครับ มีกระจกแต่งหน้าให้นะครับ พร้อมไฟนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ มีทั้งด้านคนนั่งแล้วก็ด้านคนขับนะครับผม ในเรื่องของกระจกแต่งหน้าและไฟส่องสว่าง กุญแจรีโมทนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีปุ่มเปิดฝาท้ายให้ด้วย แล้วก็มีปุ่มกดเรียกรถนะครับ ระบบ Push Start จะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับ คันนี้ไมล์น้อยนะครับ ไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นหกพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ ไมล์วิ่งมา เจ็ดหมื่นหกพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองครับ เรามาดูห้องเครื่องกันครับห้องเครื่องร้านทำความสะอาดมาเป็นอย่างดีนะครับผม ไม่มีริ้วรอยชนหนักนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม ทิ้งรายละเอียดแล้วก็เบอร์โทรไว้ให้ในข้อมูลนะครับผม ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม